การประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ สิบแปด ณ มหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่ง ซึ่งถูกจับตามองจากทั่วโลกในฐานะช่วงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนผ่านผู้นำจีนชุดใหม่ เสร็จสิ้นลงแล้วอย่างเป็นทางการในวันนี้ โดยภารกิจสุดท้ายของที่ประชุม ได้แก่การเลือกคณะกรรมการกลางของพรรค ซึ่งเป็นองค์กรหลักในการบริหารปกครองประเทศ และมีหน้าที่เลือกคณะกรรมการกรมการเมือง หรือคณะบุคคลผู้กุมอำนาจสูงสุดในการปกครองจีน นอกจากนี้ยังมีการเลือกตั้งคณะกรรมการตรวจสอบวินัยพรรคชุดใหม่ ซึ่งเป็นองค์กรที่มีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ ในฐานะที่มีหน้าที่จัดการปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน และการใช้อำนาจในทางมิชอบของสมาชิกพรรค อันเป็นปัญหาที่ได้รับการเน้นย้ำอย่างมากในการประชุมประจำปีนี้ ในโอกาสนี้นายหูจินเทาประธานาธิบดีจีน ในฐานะเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ได้เป็นผู้กล่าวปิดการประชุมค่ะ โดยเขาตั้งข้อสังเกตว่าการเลือกคณะกรรมการพรรคในสมัยนี้ สมัชชาใหญ่ได้เลือกสมาชิกพรรครุ่นใหม่ๆ ที่มีอายุน้อยจำนวนมาก เข้าไปแทนที่สมาชิกรุ่นเก่าที่เกษียณอายุ ซึ่งถือเป็นความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ นอกจากนี้นายหูยังย้ำอีกด้วยค่ะว่าการตัดสินใจและการวางแนวนโยบายของประเทศที่เกิดขึ้นในการประชุม จะเป็นเสาหลักสำคัญสำหรับการพัฒนาจีนอย่างยั่งยืน และเป็นประเทศสายกลางที่ยังคงคุณสมบัติของรัฐสังคมนิยมแบบจีนต่อไปในอนาคต สำหรับจุดสำคัญที่สุดของการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ได้แก่การเปลี่ยนผ่านคณะผู้นำประเทศชุดใหม่ พรรคคอมมิวนิสต์ประกาศว่าจะมีการเปิดตัวคณะกรรมการประจำกรมการเมืองชุดใหม่ ซึ่งจะเป็นคณะบุคคลผู้กุมอำนาจสูงสุดในการปกครองจีน ในวันพฤหัสบดีนี้ เวลา สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ โดยหากเป็นไปตามที่ทุกฝ่ายคาดการณ์ผู้ที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของจีน ได้แก่นายสีเจี้ยนผิงรองประธานาธิบดี และนายหลี่เค่อเฉียง รองนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน